อัปเดตอาการนักแสดงรุ่นใหญ่ พยายามช่วยครอบครัว ยังรับงานละคร คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความห่วงใย ถึงนักแสดงรุ่นใหญ่ชื่อดัง เมฆ วินัย ไกรบุตร ที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองที่เป็นมานานหลายปี เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดได้อัปเดตอาการป่วยตอนนี้ เผยว่า สวัสดีครับวินัย ไกรบุตรครับ ช่วงนี้ครับอัปเดตอาการ ตอนนี้ยาสเตียรอยด์เหลือ สอง เม็ด พอนั่งได้ พอขับรถไปส่งลูกได้ พยายามช่วยครอบครัวเรื่องของการขับรถไปรับของ ไปส่งของ ฝากด้วยนะครับอาการตอนนี้ สอง เม็ดครับ นั่งได้แต่ก็ยังเจ็บยังเป็นแผลอยู่ แผลเยอะครับ แต่ว่าตุ่มน้อยมาก นอกจากว่าไปเกามันจะขึ้น แต่ถ้าไม่เกาจะไม่ขึ้นครับ ก็ดีขึ้น เท้าก็เริ่มแห้งมือเริ่มดีขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ตัวเองครับว่าทนอาการคันได้หรือเปล่า คิดว่าในสิ้นเดือนนี้รู้ผล อาหารกินได้ปกติ ไข่ ผัก ปลา ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ผมยังไม่หายไปไหนนะครับ ยังทำอาชีพเหมือนเดิม ขายของเหมือนเดิม บอกตรงๆครับเดือนที่แล้วขายรถไปแล้วเรียบร้อย ก็ตามสภาพครับ หาละครถ่าย หางานทำ หาขายของเหมือนเดิม